สบายดีพี่น้องเอ้ยตอนนี้อันอันประมาณเปลยนมุงแรงดานดาเพื่อนนี่ก็เข้าป่าลาสัตว์นะเออมาเกิเป็นการยิ้มมวนเอาปิดลมเลยนะเพื่อนๆได้ปิดลมเนะเห็นบพน่บนลูกเฮ้าหันเออยนงปวดเส่ครั้งหรือว่าอันบนหูนี่แหละ วันนี้มาผู้เดียวพี่น้องมาผู้เดนะียวเนาะมาผู้หนึ่งผู้เดียวปิดกันม้วนอยู่มาเด้อผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลกัมาได้เนาะเบิ่งสมกันลิมวนของเราติดตามให้ได้เพื่อนผู <ข Chance S 1> ้ใดที่ยังไม่ติดตามนะนเนาะเลขสี่ผู้ใดที่ยังไม่ติดตามหน่อยกดติดตามให้เด้อ เก็เวลาที่มีวิดีโอที่ดีๆอัพโหลดเข้าไปแล้วเป็นการเตียนเตือนให้บรรดาเพื่อนได้สมเนาะวันนี้ฮันมาแล้วก็ได้หลายย่างอยู่เนาะวันนี้ตอนนี้ฮันกได้โตฟานตัวกะหอแล้วก็ตัุนยุ่งปันเดียวเนาะพี่น้องเนาะเป็นการลิมวนมาเฝ้านะเฝ้ากินมาก อ่าอันนี้ก็เป็นตัวโนยุ้งเลยกัตัวกระห้ออสุดที่เลยพี่น้องเลยเป็นการลินมวนมเดียวอ่ผู้ใดบุญมากก็บุญเป็นยังเนาะอ่ะาทำงานมากก็บึงสมไปมเดียวนี่แหละพี่นอ้องอพอดีหุงสาวหุงจ้างันมาแล้วเนาะนี่ก็ตอนประมาณหกโมงนี่แหละพี่น้องเลย โอ้เป็นกันลิน้นมวนถ้าหาเขาป่าลาริ่ปัญญากราบแล้วเขาเม,มื่อมๆอยู่เขาตนันใดแล้วเบิ่งแม่นเวลาเป็นก็ไลท์เตอร์ไปได้เนาะมือนน่งกินขา้าวขาบเดียวก็อิ่มอยอะอันนี้เป็นติดตัวฟานอันนี้เป็นสินมันสินสดงับเสืบอบอลเนาะนนสุดที่เลยเพือ่อนเลย จกจะเอาเนื้อรู้นเดียวเนาะทั้าปิ้งเด้แกงเด้เออบึงหัวมันไหมปะออกตรงใหญ่ๆคักๆเข่ากินมากเนาะพี่น้องมากมันกินทั้นบัวามากอย่างเน้ะบูซื้อแหละเลยประเทศไทยเอ้ยยิงปวดสัคขั้งนี่เลยเนาะโอ้สุดที่ มาแม่มีจากโตเนาะเอาเดี๋ยวโดนเอเดียวเนาะพี่น้องบ่มไปว่าเทเลยกับเทสิได้เด้อคนเขาป่านี้มีเทได้เทเสียเนาะบางเทาก็มั่นใจว่ามันเทเทนี้ไปกับสิได้แต่ว่ามันก็ห้ามไปเจอบ่รโปรได้ก็มีหรือว่าได้ยิงบปรได้ก็ม <the> ีเนาะโอ้ยเดี๋ยวเขาป่านี้ คิดว่าผู้ชายหาบอว่าพา่ยแล้วเนาะถ้าเคยเข้าป่าแล้วเห็นหอนี่นกาเป็นกันม้วนนเองเนาะสุสดายเด้อพี่น้องตอนยิงฮันทรร่าย布拉ฮันเบิ้งผู้น้องคนเดียวเด้อมีเพื่อท่ายเด้อกองฮันเก่อติดตั้งบ布拉เนาะสั้นนี่แล้วก็ยา่าอ่าบังบ้านนเทือดต่อไปฮันสิพญ,ญายามท่ายคลิปให้รรมันดีๆตอนยิงแล้วก็ตอนไปเก็บอ่า แล้วก็ตอนดันตัวห้องตัวใน่นี่เข้ากินมากนะนะสิมายยามไทยมันงามให้เพบบื่อนเด้เห็นได้ชมฉันนี่ยตอนนี้อันกำลังสี่กินข้าวเลยนะ,ะแต่งได้แกงตอฟาดแล้วนะแล้วก็ปิง้ง ตัวหอตัวนึ่งตัวนกตัวนึ่ง,งโอ้ไอ้นึ่อเดียวกินกักข้า,ขาขก่อนจัง,นนะงขึ้นผูเน้อเลยยังขึ้นผูบุ๋นเดียวบุ๋นนึ่งมันจะคอยหดเน,นะนาะประมาณสามสิบสี่สิบหรือว่าสุโมนึงนั่นแหละวันนี้หนักตัวแล้วเพราะว่าสิยังไ,ไปจากสุโมี่เนะ้าแล้วเอารถจักรกลับเมือเนาะหาครอบครัวนั่นแหละพี่น้อง เอาไายอยู่กา้ยนนีน่ะมาดีนอะมือแรงนี่าเก็บเราเดี่ยวนาะพี่น้องน้อห่างัวปันอ่าพามันบึงซื่อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ่คิดว่าอีกสองสามปันตอนนั้นนี่ก่อนงสิกลับมา เห็นก็มากนเนืองกันเห็นแต่ป้ากินได้กินป่ะแต่ว่าเธอนี่ยหนักตัวแล้วได้หลายแล้วกับมือก่อนยังซินแห้งเลยจังค่อยไปได้กระปงนี้เป็นกระปปรงลำเพียรล่ะกระปงเพียร์ฟาเมื่อแหลงนี้เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่อยู่ใกล้าแก้รังเดียวนะเห็ดแกงเพียรดีๆเจียวเพียรดีๆนะ